การอ่านคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นจุดในการคิกออฟ เกม ที่ประยุทธ์จันทร์โอชาและเครือข่ายได้วางไว้ เกมนี้ก็คือเกมในการสืบทอดอำนาจต่อไป กระบวนการการเลือกตั้งนี้ จะต้องให้ประยุทธ์จันทร์โอชาได้เปรียบที่สุด คู่แข่งไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือก้าวไกลจะต้องไม่มีสภาพ จะไม่มีพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลอยู่ในสนามเลือกตั้ง แหล่งข้อมูลที่ยืนยันสำคัญเหตุการณ์จะเกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่เดือนธันวาคม หลัง การอ่าน คำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญ เรื่อง กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สส ขัดหรือแย้ง กับ รัฐธรรมนูญ ปี หกสิบ มาตรา เก้าสามเก้าสี่ หรือไม่ จะอ่านกันเดือนธันวาคม การอ่านคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า จะเป็นจุด ในการคิกออฟ เกม ที่ประยุทธ์จันทร์โอชาและเครือข่าย ได้วางไว้ เกมนี้ก็คือเกมในการสืบทอดอำนาจต่อไป ซึ่ง เขาก็ตัดสินใจกันว่า ควรจะสืบทอดอำนาจผ่านขบวนการการเลือกตั้ง แต่ กระบวนการการเลือกตั้งนี้ จะต้องให้ประยุทธ์จันทร์โอชาได้เปรียบที่สุด ได้เปรียบกว่าทุกคน คำว่าได้เปรียบที่สุดได้เปรียบกว่าทุกคนมันก็เหลือทางเลือกอีกสองสามทางแค่นั้นครับ หนึ่ง คู่แข่งไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือก้าวไกลจะต้องไม่มีสภาพ ลงสมัครรับเลือกตั้งได้แต่ไม่มีสภาพ แต่ในความเป็นจริงเรื่องนี้ควบคุมยากที่สุดครับ เพราะเรื่องการเมืองเป็นเรื่องความต้องการของประชาชนทั้งประเทศ เจตนารมณ์วันนี้ของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศคือไม่อยากได้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์อีกแล้ว เจตนารมณ์ของคนส่วนใหญ่มันไปอย่างนี้ ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ทราบ ดังนั้นทำอย่างไรถึงจะทำให้เจตจำนงของประชาชนส่วนใหญ่ไม่เป็นอันตรายต่อการสืบทอดอำนาจของประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าจะให้พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลลงสนามอยู่ในสภาพง่อยเปี้ยเสียขาเนี่ย ประชาชนก็ยังจะเลือกอยู่เนี่ย มันควบคุมการเลือกควบคุมความต้องการควบคุมเจตจำนงรวมของประชาชนไม่ได้ นี่คือความจริงครับ ดังนั้นเนี่ย วิธีการที่ทำมา ในกรณีจับผับจิงหลิงก็ตามในกรณีไปยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐก็ตามเนี่ยมันทำไปทั้งหมดเพื่อ เป้าหมายสำคัญก็คือ จะไม่มีพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล อยู่ในสนามเลือกตั้ง ในวันที่เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก และผมต้องบอกท่านทั้งหลายนะครับประยุทธ์ไม่มีวันยุบสภา เพราะยุบสภาประยุทธ์จะไม่สามารถควบคุมอะไรได้ ประยุทธ์จะควบคุมทุกอย่างได้ เมื่อประยุทธ์ลากสถานการณ์ไปจนถึงวันสุดท้าย ของวาระ สภาผู้แทนราษฎรก็คือ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมต้องบอกท่านอย่างนี้ ไอ้เรื่องปล่อยข่าวว่าจะยุบสภาจะทำยังไงล้วนแล้วออกมาจากฝั่งของพลเอกประวิตรทั้งนั้น ไม่ได้ออกมาจากฝั่งของพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ไม่ยุบสภาครับ ยืนยันไว้ เพราะยุบสภาคือความพ่ายแพ้ อยู่จนครบวาระ คือชัยชนะ รากฐานความคิดของประยุทธ์เป็นอย่างนี้ดังนั้นประยุทธ์จึงจะต้องเดินไปสู่ชัยชนะของตนเอง เพราะ timing ในการจัดการพรรคพลังประชารัฐจัดการพรรคเพื่อไทยจัดการ พรรคก้าวไกลนั้นมันจะอยู่ในช่วงช่วงเดือนมกราคมต่อเนื่องไปก่อนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ นี่คือช่วงเวลาทองที่สุด ที่ประยุทธ์จะกำจัด กลุ่มบุคคลที่ประยุทธ์มองว่าเป็นเสี้ยนหนามของเขา เสี้ยนหนามที่หนึ่งพวกคนใกล้ชิด ที่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนวันนี้ไปอยู่รอบข้างพลเอกประวิตรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้องรักพลเอกประวิตรหรือแม้กระทั่งร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเวลาที่ประยุทธ์จะจัดการก็คือช่วง เดือนมกราคมนี่แหละครับ ส่วนเพื่อไทยกับก้าวไกลเวลาที่เหมาะสมในการจัดการก็คือ เดือนกุมภาพันธ์ ผมนึกบอกท่านทั้งหลายครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนที่วางเกมในการได้อำนาจและรักษาอำนาจได้ดีที่สุดคนหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากการบริหารประเทศ ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนบริหารประเทศได้ห่วยแตกที่สุด เลวร้ายที่สุดล้มเหลวที่สุดแต่การรักษาอำนาจทางการเมืองการได้มาอำนาจซึ่งอำนาจทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์น่ะ ยากที่จะหาใครเอาชนะได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป นั่นคือการทุ่มเทสร้างรวมไทยสร้างชาติให้เข้มแข็งในระยะเวลาที่เหลืออยู่นั่นคือเดือนพฤศจิกายน ธันวา มกรากุมภาและมีนา ในช่วงที่เหลืออยู่คือช่วงที่จะต้องทำลายเสี้ยนหนามกำจัดเสี้ยนหนามของประยุทธ์ทั้งหมด นั่นคือกำจัดพลังประชารัฐ กำจัด เพื่อไทย และ กำจัดก้าวไกล สิ่งที่ไปยื่นไว้ ที่ศรีสุวรรณจรรยาไปยื่นไว้นี่คือข้อต่อรองสำคัญ เพราะมันพิสูจน์ง่ายครับ ว่าเงินที่บริจาคพรรคจากเจ้าของบ่อนจิงหลิงเนี่ยมันเป็นเงินที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย พิสูจน์ง่าย ถ้ารับเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเข้ามา พรรคก็ต้องถูกยุบ กรรมการบริหารพรรค ก็ต้องถูกตัดสิทธิ์ไปด้วยซึ่งก็มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ดังนั้นนี่คือข้อต่อรองสำคัญ ว่าถ้าไม่อยากถูกตัดสิทธิ์ก็ต้องมาร่วมมือกันสร้าง นั่งร้านใหม่ก็ต้องทำลายพรรคพลังประชารัฐ ให้พลังประชารัฐกลายเป็นอดีตไป เรื่องก็มีอยู่แค่นี้ครับก็ไปยุบพรรคพลังประชารัฐ ตัดสิทธิ์อุตมะตัดสิทธิ์สนธิรัตน์ไป ไม่ใช่เอาคดีที่เกิดขึ้นในช่วงที่พลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคมายุบพรรค นี่เขาต่อรองกันแบบนี้แน่นอนครับ